ครับสวัสดีครับกับสวัสดี FC ของทั้งช่องตลาดนัดวัวออนไลน์แล้วก็ช่องวัวควายสเตชันทุกผู้ทุกคนครับผมพี่น้องครับ กลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องครับเมื่อนี้ผมบ้าวลุดพาพี่พาน้องครับมาเบิงมาเลือกเอางวงงามครับจากหนาคอกหนาฟาร์มอีกคือเก่าเด้อพี่น้องเมื่อนี้กามาอยู่ที่คอกของฮ้อยไวกิ้งครับผมพี่น้องครับ เมื่อนี้มีงวงงามชุดแม่สาวพี่น้องครับสาวนางนางเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็แม่ทองครับใส่ใหญ่ๆครับผมพี่น้องครับอนาคตพอพันธุ์กับมีไห่ครับผมพี่น้องมื้อนี้ครับถือว่าเป็นตัวที่เด็ดอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะครับผมสำหรับของนี้ครับ พิกัดนี่กาบ้านนามนครับตำบลนามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะพี่น้องครับผู้ใดสนใจอยากจะเบิ้งตัวจริงอยากจะเบิ้งหนาคอกหนาฟาร์มกะเข้ามาเยี่ยมมายามมาเบิ้งกันได้นะครับเนาะครับ มื้อนี้ครับ ท่ามกลางเสียงรถเกี่ยวเข่า <laughs> ครับผมพี่น้องครับสำหรับผู้ใดที่กำลังเกี่ยวเข่าอยากจะได้
กำลังเกี่ยวข้าวเลยครับ
หัวครับผมไปปล่อยไส้เนาะพี่น้องเนาะอย่าให้พื้นที่ว่างครับมาเบิ่งเอางัวงามจากขอกพื้นใดเด้อพี่น้องเด้อครับผมบ่เป็นการเสียเวลาครับเข้ามาเราจังไดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเด้อครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปพูดคุยทักทายกับเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มเพิ่นก่อนเลยอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดี FC บ้าวรุ่นครับผมสวัสดี FC ของช่องตลาดนัดวัวออนไลน์ครับผม
ครับ
ไอ้มื้อนี้CTT ฟาร์มครับก็มีงัวมาแบ่งปันพี่น้องอยู่ครับผม มีแม่สาวสวยๆครับแม่ท้องแม่ลูกครับผมเทพๆเลยครับ
ครับ
แบ่งปันพี่น้องอยู่ครับผม
ครับ
ไอ้CTT ฟาร์มครับผมอยู่บ้านน้ำมนต์ครับตำบลน้ำมนต์อำเภอน้ำมนต์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ครับ
เบอร์โทรเฮากะ087ครับผม2378145ครับผม
ครับ
Facebook กะ ฮ้อยไวกิ้งงัวงามงามดำครับผม ฝากติดตามเพจไว้กับCTT ฟาร์มครับผม มีงัวใหม่ยังเข้าก็อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม
ครับ
ครับผม
เอานี่ครับกามือนี้ครับบ่หลายเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
เอาเบอร์แรกเลยครับผม
เอาเบอร์แรกตัวนี้แล้วก็เลยครับ
อันนี้ครับสาวสวยเด้อพี่น้องเด้อสุดสวยย่างหนารายละเอียดจังไหนครับตัวนี้
แม่นครับ งัวไอ้ลูกสาวโตโน่ไว้116ครับอายุ8 เดือนครับผม
นี่ครับลูกสาวโตโน่ Y116 ครับอายุ8
แม่นครับ
เดือน
แม่นครับ
ครับเบิ้งแข้งเบิ้งขาครับผมพี่น้องครับ
กระดูกแข้งขาใหญ่ครับ
บดเข้มเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ครับออกเท้าบดเนาะ
แม่นครับ แม่นครับผม
ครับนี่ครับผู้ใดหาครับผมพี่น้องครับลูกสาวโตโน่ครับสวยๆเลยพี่น้องครับผมตัวนี้ก็ได้ครับ
แม่นครับ
อายุ8 เดือน
แม่นครับผม
ครับส้นสูงเท่าไหร่ครับ
130บวกอยู่ครับ
130 บวกครับผมพี่น้องนี่เด้ออ่ะเบิ้งฟังด้านนี้ครับผมกะ
แม่นครับ
นี่แหละครับสวยๆครับ
ยืนดีว่ามันลุกกันเลยตัวนี้
นี่ครับ งามๆเลยแหละพี่น้องครับยืนเที่ยงที่รีครับผมพี่น้องครับเบื้องแนวหลังเพิ่นครับเครื่องดำเนอะพี่น้องครับนอกตั้งหลังแตกครับผมพี่น้องครับเอา นี่เป็นกระดานเลยล่ะตัวนี้
แม่นครับ
อ่ะเบอร์แรกครับผม
ครับผม
ฮูฮูเชื่องเชื่องครับตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
แม่นครับ เปิดไว้29,000 บาทครับ
29,000เด้อพี่น้องเด้อครับผม29,000
แม่นครับผม
บาทเนาะนี่ครับผู้ใดหาแม่บอกแม่พันธุ์ครับอยากจะได้ครับผม
ผู้บ่าวยังมาเล่นสาวแล้ว ใส่
เอาครับแข้งขาดีครับผมพี่น้องครับบือเรื่องน้ำไตเนื้อหนังเต็มๆเลยครับเอาย่อยย่อยย่นย่นนี่แหละพี่น้องครับ
แม่นครับ เก่า อยู่ดีครับนี่ผู้เฒ่าผู้ในโทรก็เรียกได้ครับนี่บายได้รถ
ครับ นี่ครับ
เล็กๆน้อยๆคนว่า
หู
<laughs>
หูเชื่องเชื่องครับผมพี่น้องครับเอานี่
ผู้บ่าวมันมาอยากหยอก
เอาบ่ติงเลยพี่น้องครับผมมนดีหรือที่รอบที่แล้วบอกไปแล้วว่ามีมนเอียง
ผู้บ่าวอย่างนั้นยอม แม่นครับ
ครับนี่ครับเบอร์แรกนะพี่น้องครับผมกะ
ครับผม
พูดคุยกันได้นะครับเนาะ
แม่นครับ
บัดนี้จะพาไปเบิ้งเบอร์2ครับ
ครับผม
เบอร์2นี่เอาจังไหนครับ
เอาสาวน้อยแดงๆครับ
สาวน้อยแดงๆพนะพี่น้องครับบัดนี้จะพาไปเบิ้งเบอร์2ครับ เอานี้ครับพี่น้องครับมาเบิ้งเบอร์2เนื้อบัตรที่นี่ครับผมเบอร์2นี่แดงจึงคืงเลยพี่น้องนี่แหละเขาเอิ้นว่าแดงใจวาย
แดง
ครับ <laughs> แดงใหม่ๆครับเม็ดบักขามแก่ๆครับ
แดงปอดเลยครับ แม่นครับ
ตัวนี้รายละเอียดจังไหนครับ
ไอ้เป็นลูกแจ็คพอต100 ล้านครับ8 เดือนนี่ครับ
ลูกแจ็คพอต100 ล้านครับอายุ8 เดือนเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ครับ
แม่นครับสูง 130บวกเลยครับ
ส่วนสูง130บวก
แม่นครับ
แดงเข้มแดงเม็ดบักขามแก่ๆกีบหูดำครับผมพี่น้องครับเนื้อหนังน้ำใจอยู่ย่วยย่นขอแข้งขาง่ายบ้องขาเพื่อนพี่น้องมึงเอา
แม่นครับ แม่นครับ
ครับเบอร์เรื่องดีกีบเล็บบ่มีปัญหาอย่างเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
ครับสีนี่แดงเข้มบักคักเด้อพี่น้องเด้อครับแดงสวยๆเลยล่ะครับผู้ใดหาแบบนี้ครับพี่น้อง นี่ครับเบื้องท้ายเบื้องหลังครับกกหางเครื่องครับผม นี่ครับโบทเข้มจัดครับผม สวยๆเลยสีสองฝั่งนี่เสมอเนาะ
แม่นครับผม
ครับสีสองฝั่งเสมอเด้อพี่น้องครับผม
บ่มีปาดมีด่างเลยครับ
นี่ครับทางบุญกับสีย้อนเสียงเหรอพี่น้องครับผมมาสิพายางไปเบิ้งเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ครับเอา นี่เด้อครับเด้อครับเบิ้งครับเบิ้งบันไทยเพิ่นไทยโยนๆต้นๆครับสวยๆเลยอยู่ย่อยย่นดีนี่ครับ
แม่นครับ
นะครับงามๆครับพี่น้องผู้ใดหาแม่บอกแม่พันธุ์อนาคตนะครับเนาะเอาไปยืนคอกยืนหลักสวยๆครับ
แม่นครับ
เขาคอกเขาฟาร์มนี่เป็นอีกตัวหนึ่งครับผมพี่น้องที่แนะนำนะครับเนาะ
แม่นครับ
แจ็คพอต100 ล้านครับผม
แม่นครับ
ยี่ห้อเพิ่นครับตัวนี้เบอร์2ครับห้อยไว้ว่าเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้29,000เพื่อนครับ
29,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
นี่ครับ29,000ครับผมพี่น้อง
หูเชียงๆนะครับ
นี่ครับ พูดคุยต่อรองกันได้
แม่นครับผม
ครับผมนี่งามๆเลยพี่น้องครับผม
มีงัวเถิกงัวแม่ผสมติดยากๆกลับมาแลกเปลี่ยนได้ทุกตัวครับอยู่นี่
ครับแลกเปลี่ยนนะรับแลกเปลี่ยนนอกตั้งๆพี่น้องหลังแตกๆนี่แหละงามหูเชื่องครับผมแดงเข้มครับเม็ดบักขามแก่ๆเลยพี่น้องครับตัวนี้
แม่นครับ แม่นครับ แม่นครับ
เบอร์2นะครับเด้อครับผมบัดนี้จะพาไปเบิ้งเบอร์3ครับ
เอาอนาคตพ่อพันธุ์ครับ
อนาคตพอพันธุ์พนะพี่น้องครับผมย่างรอเห็นแล้วครับผมเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งครับพี่น้องเบอร์ที่3นะครับเด้อ
แม่นครับ
พี่น้องครับผมบัดนี้มาเบิ้งเบอร์3นะครับเด้อเบอร์3นี่เป็นอนาคตพ่อพันธุ์ครับหนุ่มรอเด้อพี่น้องครับผม
แม่นครับ
ย่างไงย่างหนาครับตัวนี้รายละเอียดจังไหนครับ
แม่นครับ ลูกKF31ได้ปีนึงครับ
ลูก KF31 เด้อพี่น้องอายุ 1 ปีครับ12
แม่นครับ
เดือนพอดีว่าสั่น
แม่นครับ
ครับ เบิ้งแข้งเบิ้งขาครับ
สูงไป 150แล้วครับ
นี่ครับผมแข้งขาใหญ่ๆส่วนสูงร้อย
แม่นครับ
ไฟก่อน 150ครับ
แม่นครับเบียด150เลยล่ะ 148 49 50แล้ว
เบียด เบียด150ครับผมพี่น้องครับแข้งขาใหญ่ไทยครับผมเบิ้งเอาพี่น้องครับนี่
ไทยไงครับ
กล้ามไทยเพื่อนพี่น้องครับเอานี่เด้อครับเด้อ
กล้ามดาก
ไทยใหญ่ไรกว้างๆครับผมพี่น้องครับเอา ไผหาพอพันธุ์คุ้มหมูคุ้มฝูงเอาไปเป็นพอพันธุ์ไปฝึกไปหัดครับผม รับจ้างได้พุ่นละโตจังซี่ก็ได้ครับผมพี่น้อง
แม่นครับ
ครับนี่ยี่ห้อ31ครับเนื้อหนังเพิ่นเต็มเลยหนอกตั้งๆนี่พี่น้องครับปลายลึงดำเนื้อพี่น้องไข่ดำเสมอครับท้ายไงขอแข้งขายาวเนื้อหนังยังอยู่ยังย่อยยังย่นอยู่พี่น้องครับตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้ห้อยไว้ว่าเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้38,000 บาทครับ
38,000 บาทเด้อพี่น้อง
แม่นครับ
ครับ นี่ผู้ใดหาพอพันไปคุ้มมูคุ้มฝูงครับผมพี่น้องครับ38,000ครับตัวนี้ นี่ครับอายุ12 เดือนนี่พี่น้องครับสัวเต็มร่างครับผมพี่น้อง
แม่นครับ แม่นครับ
ครับใหญ่เต็มร่างเต็มส่วนเพิ่นนี่
งัวเพิ่นแม่เพิ่น165บวกเลย
ตัวแม่เพิ่นนะ
แม่นครับ
เกิดจากแม่165พี่น้องครับตัวนี้เอานี่แหละครับยังไปได้อีกไกลครับอยู่ย่อยย่นแห้งแข้งขาย่างไงได้พี่น้องครับนี่ครับเบิ้งบ้องขาเพิ่นนะครับเอาไก่ๆให้ผมให้เบิ้งไก่ๆเด้อพี่น้องเด้อ ครับงามครับหูเชื่องครับผมพี่น้องครับเป็นงัวโค้งสางไงเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละผู้ใดเห็นแล้วอยากจะเบิ้งตัวจริงกะเข้ามาเบิ้งหน้าคอกหน้าฟาร์มเพิ่นได้ครับ
แม่นครับ
นี่ อยู่นี่กะบ้านนามนเด้อพี่น้องเด้ออำเภอนามนครับจังหวัดกาฬสินธุ์ครับกิงกลางหากันได้ครับผมพี่น้องครับ
ครับผม
นี่แหละ 38,000 บาทเนาะ
8,000 บาทครับ แม่นครับ
ครับนี่ครับพูดคุยกันเอาเด้อพี่น้องครับต่อรองกันได้เจ้าของคอกเพิ่นก็บ่ง่ายอยู่ดอกครับเบอร์3ครับ
ครับผม
บัดนี้เบอร์ต่อไปครับ
เอาแม่ลูกครับบัด
แม่ลูกบัดนี้จะพาเปิดโหมดแม่ลูกดิพี่น้องบัดนี้ครับเดี๋ยวไปเบิ่งแม่ลูกกันครับ
อย่ากลมเนี่ยเงยหน้าขึ้น
เอาบัดนี้พี่น้องครับผมมาเบิ่งเบอร์4เนาะครับเนาะครับเบอร์4 นี่เป็นคูชุดคูคมแม่ลูก
เบอร์สี่ครับ แม่นครับผม
ครับแม่ลูกลูกโตผูเนาะ
แม่นครับ
ครับรายละเอียดจังไหนครับคมนี่
แม่ลูกแรกครับผม
เป็นแม่ลูกแรกพี่น้องครับ
แม่นครับ ลูกได้2 เดือนกว่าครับ
ลูก2 เดือนกว่าตัวลูกนี่เป็นลูกพ่อใดครับ
ลูก31ครับ
ลูก3 1 2 เดือนกว่าเด้อพี่น้องครับผม
แดงเข้มเลยครับ
เอานี่ครับอนาคตพ่อพันธุ์แดงเข้มใจลูกเก่งเด้อพี่น้องตัวนี้ก็ได้แดง
แม่นครับหัวลูกแรกครับ
นี่ครับเป็นงัวลูกแรกโค้งสร้างใหญ่ยาวคือกัน
แม่นครับ แม่157 58ครับ
แม่ส่วนสูง157 58 ครับงัวลูกแรก
แม่นครับ แม่นครับ
อันนี้แม่ ทับไป
แม่กำลังเริ่มแล้วครับกำลังเริ่มเป็นสัตว์แล้วครับ
กำ ลังเป็นสัตว์ครับนี่พี่น้อง
แม่นครับกำลังเริ่มมีอาการแล้ว
บางตัวเป็นสัตว์ไว้เด้อพี่น้องเด้อครับผมกะต้องถามให้กันเนาะครับเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
ครับอยากจะได้พอใดพี่น้องครับเอาไปใส่เอากำลังเป็นสัตว์พอดีว่าสั่นครับเป็นงัวลูกแรกครับ
แม่นครับ
ใจลูกเทียบๆนี่แหละพี่น้องครับลูกแดงเข้มๆเลยครับเบิ้งโตแม่เพิ่นครับแข้งขาครับผมพี่น้องครับกีบเล็บ เนื้อหนังแม่หัวโล้นเด้อพี่น้องครับ
แม่นครับ
นี่ใส่ใหญ่ยาวครับลูกหูเชื่องพี่น้องครับจับได้ใบได้นี่เบ้าลูกก็ยังอยู่เหรียญอยู่นี่ครับ ขึ้นไปทางพุ่นลูก
เทียว
นั่นแหละ ครับหูเชื่องแห้งเด้อพี่น้องเด้อครับผมโตลูกเพิ่น
แม่นครับ
นี่ผมให้เบิ้งโตลูก นี่ครับ
มาเดินมานี่พ่อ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 
นี่เอา ครับเบิ้งบัดนี้เบิ้งมุมนี่บัดนี้พี่น้องครับผมแม่ลูกลูกโตผู้
แม่นครับ
ครับลูกนี่เป็นอนาคตพอพันธุ์ได้ครับยี่ห้อ31ครับแม่กับเป็นสัตว์นะครับเนาะครับ
แม่นครับ แม่นครับ
อยากจะได้พอได้รอบหนาไปแซวรถพี่น้องครับคู่นี้คมนี่เปิดไว้หลายปานไหนครับ
39,000 บาทครับ
39,000เด้อพี่น้องครับ
แม่นครับ
นี่แม่ลูกเงาเงาใหญ่ๆนี่แหละพี่น้องครับ
แม่นครับ
39,000ครับผมพี่น้องครับงัวลูกแรก เอาเบิ้งแม่เพิ่น
แม่นครับ ไปเอาหน้าไปโซ่กล้องหน่อยเอาหน้าไปโซ่กล้องหน่อย
นี่ครับยับออกมาดูลูก ครับ
อยากอายกล้องไหมล่ะ
นี่ครับหันมาหน้ามาทางพี่ดูอีแม่
หันหน้าไปหาคนรอก่อนนะ
อีแม่เพิ่นนะแม่ อีแม่เพิ่นมาหันมาทางนี้หน่อยนะลูก
เดี๋ยว
นี่ เอานี่ครับผมไปดม
พ่อ
ไม้ไผ่อยู่หันมาพี่ครับนี่พี่น้องครับ
ครับ
อ่ะผู้ใดอยากได้นะครับเด้อเบิ้งใส่กันเอาครับผมพี่น้องครับนี่ครูแม่ลูกครับงามๆกับแม่สดลูกสวยครับแม่ลูกเทียบๆเลยแดงนี่ครับเข้มๆนี่แหละ
แม่นครับ
โค้งสร้างใหญ่พี่น้องครับต้นโตใหญ่ยาวดีโตแม่เพิ่นก็นี่ ครับผมให้เบิ้งใกล้ๆเบิ้งแนวหลังครับเลี่ยมโตครับเอาราคากับพูดคุยกันได้คือเก่าเนาะ
แม่นครับผม
ครับพูด
ต่อรองได้ทุกตัวครับอยู่นี่
ต่อรองกันได้ทุกโตเด้อพี่น้อง
ส่งฟรีให้ฮอดเฮียนฮอดซานพุ่นล่ะครับภาคอีสานเฮา
นี่ครับภาคอีสานส่งฟรีให้ครับหอดเฮียนหอดซานเลยว่าซั่น
แม่นครับ
ครับเอานี่ครับบัดนี้เบอร์ต่อไปครับ
เอาแม่ท้องครับ
แม่ท้อง
แม่นครับ
บัดนี้จะพาไปเบิ้งแม่ท้องครับพี่น้อง เอาวันนี้ครับพี่น้องครับมาเบิ้งเบอร์หาครับเบอร์หานี่เป็นแม่ท้อง
แม่ท้องครับท้องแรกครับ
ครับสาวท้องแรก
แม่นครับ
ไส้นี่อู้อ่างยางไงครับผมพี่น้องครับหุ่นรถถังเลยครับตัวนี้
แม่นครับผม แม่นครับ
ครับอ่ะรายละเอียดจังไหนแน่ครับ
หัวสาวท้องแรกครับ ท้องช็อกโกแลต7
ท้อง
เดือนแล้ว
ช็อกโกแลต7 เดือนเด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่ครับ
แม่นครับ
UNC 17/1ครับ
แม่นครับ
ใบหลอดเอกสารมีครบเนาะ
แม่นครับผม
ครับนี่ครับตัวท้องเราเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
ครับประกันท้องให้เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับประกันท้องประกันตำหนิครับ
ครับนี่ ประกันท้องประกันตำหนิครับสาวท้องแรกครับท้องกับช็อกโกแลต UNC 17/1 พี่น้อง
แม่นครับ
ครับกกหางยางไงครับเครื่องดำครับแข้งขาดีครับอ่างไงเด้อพี่น้องเด้อแม่นี่ครับเบื้องแนวหลังครับนี่หนอกตั้งๆนี่ครับ
แม่นครับ หนาใหญ่แล้วครับงดดูหมูครับ ออกลูกกับพ่อจ้อยครับงดทั้งสี่
<laughs> ครับเป็นงัวอ่างไงครับโค้งสางไงโตหนาครับผมหนังหนาซาไงนี่แหละพี่น้องครับผู้ใดหานะครับแข้งขากีบเล็บก็ดีพี่น้องครับ
แม่นครับ แม่นครับ แม่นครับ
นี่อ่ะนี่เบื้องไกลๆ
โลนธรรมชาติเลยครับตัวนี้
ครับตัวนี้เป็นหัวหล่นธรรมชาติพร้อม
แม่นครับ
นี่นะครับ บ่ได้เห็ดเขาพี่น้องครับตัวนี้โล้นธรรมชาติส้นสูงเท่าไหร่ครับ
145 บวกครับ
145 บวกอ่างใหญ่ๆหนาๆตันๆเด้อพี่น้องครับ
แม่นครับ
ประกันท้องประกันตำหนิ
แม่นครับ
ครับตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้49,000 บาทครับ
49,000 บาทพี่น้องครับ
แม่นครับ
เฟรมใหญ่เด้อพี่น้องเด้อใหญ่ยาวครับหนาครับผู้ใดหาแบบนี้พี่น้องครับเอามันลูกหีดนมก็คักกับบ่ลงหรอกพี่น้องครับโตจังสิครับนี่ครับสวยๆเลยล่ะพี่น้องครับเบิ่งเอาครับเบิ่งแนวหลังอ่ะครับวันไปทางนั้นเดี๋ยวบ่ลูกมาที่นี่จะพาเบิ่งทางนี้จังหน่อย
แม่นครับ แม่นครับ เชียงครับ คันอยู่แล้วอยู่ดีเลย คันอยู่ท่าใดท่านั้นอยู่เบิดมือท่านี้
นี่ครับ สีสองฝั่งนี่เสมอพอดอกพี่น้องครับผม
แม่นครับ
นี่แหละต้นโตดีครับผมนิ่งๆฮู้ๆเชื่องๆครับผมพี่น้องเป็นงัวงามเฟรมใหญ่ครับ
แม่นครับ
ผู้เฒ่าให้ลูกให้หลานเลี้ยงก็ได้ครับผู้เฒ่าสิบายก็ได้พี่น้องครับหูเชื่องคืออย่างนี่ นี่นะครับเด้อครับบัดนี้จะพาไปเบิ้งเบอร์ต่อไปครับ
เอาแม่ลูกครับ
แม่ลูกครับบัดนี้อวยมาทางเนี่ยนี่พี่น้องครับผมเมื่อพาเบิ้งแม่ลูกครับ
แม่นครับ ไปเอาหามลูกหามแม่หามแม่
นี่ครับเบิ้งแบบเรียวๆเลยตัวนี้พี่น้องครับ หูครับอันนี้ก็ได้
หูครับ
จับอยู่ไปใส่จังอีหยังนี่
<laughs>
เดี๋ยวถ้าสิอุ้มไปซ้ำหมาพุดเดิ้ลเลยพี่น้องครับผมตัวนี้
จับนิ้วใส่แมว จับนิ้วใส่แมวเราตัวนี้
ครับ นี่ครับเบิ้งเลยผมให้เบิ้งสดๆเลยอันนี้ครับหูเชื่องแห้งอีหลีครับเดี๋ยวสิว่าเราเลี้ยงงัวจังไดครับมีแต่ตัวหูเชื่องๆแถวว่าสั้นครับหลายคลิปแล้วที่ไทยกันมากับมีแต่แบบนี้พี่น้องครับรายละเอียดคู่นี้จังไดครับ
แม่นครับ แม่ลูกแรกครับผม
เป็นแม่ลูกแรก
แม่นครับ
ครับแม่ลูกแรกครับเอา
ลูกชายลูกท้องแท้ครับ
ลูกท้องแท้ครับผมพี่น้องครับ
ท้องอีหลีเลยครับรวนท้องอีเหรียญด้วยนี่
สายหูครับผมพี่น้องครับ
แม่นครับ
ฮินดูบราซิล
แม่นครับ
ครับนี่เบิ้งหน้าตาครับเบิ้งเกตเบิ้งใบ
สีได้พอเดือนแล้วครับนี่
จะพอเดือนแล้ว
แม่นครับ
ครับนี่ลูกใบลูกหยักลูกยิกดีครับผมพี่น้องครับแข้งขาใหญ่ยาวครับลูกชายทองแท้เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
ครับนี่แหละ ผู้ใดหานะครับแม่สายกระทบครับผมพี่น้องครับโค้งสางใหญ่ครับสายหูสายกระทบครับสีออกบักตาลสุกเด้อพี่น้องครับตัวนี้บดจัดเข้มครับบดครบเครื่องเลยครับแม่ส้นสูงเท่าไหร่ครับ
แม่นครับ แม่นครับ 155บวกครับ
155บวก พี่น้องครับหางลากดินเลยนี่ครับแม่เพิ่นเบิ้งนะครับตัวแม่ครับยืนเชื่องครับพี่น้องครับอันนี้หูเชื่องแห้งเด้อพี่น้องเด้อครับ
แม่นครับ
นี่ครับ
สีเบื้องข้างเดียวแล้วเลยครับนี่ เข้มเลย
ครับซ้ำกันครับผมพี่น้องครับสีสองฝั่งนี่เสมอบดเลึกเข้มแห้งครับแข้งขาถุงเท้าดำครับคอ นี่ครับคอขาแม่นมัดเลยพี่น้องครับผมดำหมดครบสุดทุกส่วนนั่นแหละไปเอาไว้ยังไงครับ คู่นี้ครับคมนี่ว่าเท่าไหร่ครับ
39,000 บาทครับ
39,000 บาทเด้อพี่น้องครับ
ครับผม
นี่ครับ39,000ครับแม่ลูกลูกตัวผู้เป็นงัวลูกแรกครับ นี่งามๆเลยพี่น้องครับสายหูฮินดูบาซินโตลูกเพิ่นครับทองแท้เด้อพี่น้องเด้อครับเบิ้งใบนะพี่น้อง
กลายเป็นคืบ
<laughs> นี่ครับ
โอ้กลายเป็นคืบครับคืบกลัวคนละ
ครับ ครับงามๆเลยล่ะผู้ใดหาแบบนี้พี่น้องครับอยากจะได้เอาไปไว้เลี้ยงเนาะพัฒนาต่อครับ นี่มาเบิ้งเอาเด้อพี่น้องเด้อครับอันนี้เป็นชุดคูโค้มแม่ลูกครับเอาบานี้เบอร์ต่อไปเหมือนไป
เบิดแล้วเบิดแล้ว
เมื่อเรา โอ้ยงัวงามก็อยากไทยแต่มันได้หลายเด้อพี่น้องครับผม
ครับผม
ครับมื้อนี้มีอยู่แค่นี้เนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
ครับผมเอาฝากพี่น้องนะครับบัดนี้
ไอ้ ฝากติดตามงัวครับผู้ใดอยากไปเบิ่งงัวอยู่ฟาร์มเฮากะ CTT ฟาร์มครับอยู่บ้านน้ำมนต์ตำบลน้ำมนต์อำเภอน้ำมนต์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ครับ
เบอร์โทรเฮากะ087ครับผม2378145ครับผม
ครับ
Facebook เฮากะ ฮ้อยไวกิ้งงัวงามเมืองดำนะครับ
ครับอย
ฝากติดตามเพจไว้กับ CTT ฟาร์มครับผม
ากแลกอยากเปลี่ยน
อยากแลกอยากเปลี่ยนกะโทรคุยกันได้ทุกคนครับ
ครับ ครับผม
รายละเอียดเขาส่งไลน์ส่งแชทให้กันเบิ่งครับ
ครับ
ตกลงพูดคุยกันได้ทุกตัวครับ
ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็มีแค่นี้เนาะครับผมสวัสดีครับ
แม่นครับ แม่นครับผม ขอบคุณครับ